อัปเดตราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวเปลือกประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก มาแจ้งพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรทุกท่านกันไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกชนิดที่สองได้แก่ข้าวเปลือกเจ้าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตันถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้งที่แอดมินหยิบข่าวสารมารายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีร่ำรวยทุกท่านสวัสดีค่ะ